สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ ตอนนี้เราก็ปล่อยวัวเลี้ยงได้แล้วนะคะ พี่น้อง เกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วนะคะ เกี่ยวเสร็จหมดทุ่งแล้ว หมดทุกแปลงแล้ว ทีนี้เราก็ปล่อยวัวเลี้ยงได้เลยนะคะ กำลังปล่อยวัวเลี้ยงเล็มหญ้า กินหญ้ารอบเย็นอยู่ค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วปล่อยวัวได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะตากข้าวรอตากข้าวอยู่ เพิ่งเกี่ยวเสร็จวันนี้เอง ไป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 คอกไป ไปเร็วเร็วคอกเร็วไป นะมีความสุขนะเลยเล็มหญ้า หญ้าเยอะ หญ้ายาว นี่คือปีใหม่นะคะ นี่ก้านยาวผอมกระลองชองตอนนี้อ้วนแล้ว ก้านยาวไม่ก้านยาวอ้วนไม่เห็นซี่โครงแล้วอ้วนแล้ว นี่ทองคูณสีดำนี่ทองคูณ สีแดงนี่ไฟเดย์ไฟเดย์ท้องสาวท้องแรก โอ้ยร้อนเอาพี่น้องฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย ก้อนเนี้ยเนี่ยเนี่ยก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยกลัวจังเลยตากข้าวอยู่ โอ้ย ตกที่อื่นเด้อพี่น้อง ให้ไปตกที่อื่นที่เขายังไม่เกี่ยวข้าวน่ะตอนนี้เขาตากข้าวกันอยู่ไม่ต้องมาตก นี่ก็แม่หมูชาลูเร่ ไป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  ข้ามละคอกเร็ว เร็ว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  ข้ามละคอกเร็ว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  ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ